สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลา ตีสี่เอ่อสามสิบเอ็ดแล้ว ยังมืดอยู่เลยจ้า และนี่คือรายการ รอดอ The Series ถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามกันเลย
อร่อยมาก
ว้าวเอามา
หกโมงยี่สิบแปดรถยังไม่มาเลยจ้า จะได้ไปกี่โมงเนี่ย รถมาแล้วจ้า หกโมงสามสิบ พร้อมออกเดินทางแล้วจ้า พร้อมไหม
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ มาหันมาหน่อย
โบกโบกมือใส่กล้องหน่อยเร็ว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ถึงแล้วจ้า โรงเรียนราษี กี่โมง
ใช่ก็มันมีคนมันไม่รักคนเหล็ก
เจ็ดโมงยี่สิบสี่ พร้อมไหม มาแล้วพร้อมไหม
ไม่
พร้อมไหม ไม่พร้อม อ่าเลี้ยวเขาโรงเรียนแล้ว
อยากกลับบ้านอ่ะ
กลับบ้านตอนนี้ทันไหมนี่
ไม่ทันหรอก
จะพยายามถ่ายให้มันได้มากที่สุดนะ เมียพร้อมไหม
สู้เขาบ้านเรามันแรงไม่แรงเลย
สู้เขาเอออะ บ่แห้งจากฝนตกเมื่อคืนนี้เอ้า
วิ่งสิไอ้เหี้ย
มึง เก้าโมงจ้ะเก้าโมงหนึ่งนาที
ก็เลยจะเราบอกว่า ยำแรก
พักคิวที่นี่แล้วก็เสียเขาไปนั่งในห้องประชุม
ใครมา
ไปไปหนึ่ง
จับกันแหละ
โอเคนะ เวลา เที่ยงสี่สิบห้าจ้ะเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จ
มือถ่ายหน่อยนะ
ไป ฮัลโหลฮัลโหล เราไปซื้อน้ำกินก่อน
ตอนนี้นะคะ เราจะพาไปซื้อน้ำ
ซื้อน้ำที่ซันดิวโรงเรียนราตรีมันไม่เคยมีเลย
ใช่ค่ะ โรงเรียนเราไม่
รู้สึกยังไงกับการมา
โอ้ยมาวันแรกก็ได้คาบซ้อนเลยนะ
ข้าวซ้อนเลยข้าวกระบวง
เอา
เราจะพยายามถ่ายให้ได้เยอะที่สุด ถ้ามันมีเวลาถ่ายนะ
มากอะไรกูว่า
เวลา
เขาเขายิงปืนไปไรวะที่หา
บ่าย
ไปเด็กครับพี่มันต่อมีรถสองคัน
หกนาที นั่งรอ
เออ
เอา
เอาเกิดยังวะค่ะ
รอเพื่อเข้าแถวจ้ะ
ถ้าได้ว่าขี่รถมาเองตัวลั่นเดี๋ยวเขาแสกไปก่อนไปกับเหตุ
สี่โมงยี่สิบสาม รอกลับบ้านหนึ่ง บ่ายสี่ห้าสิบสองตอนนี้เรากลับบ้านนะ
มีคนโดนทำถั่วเด้อ รอกลับบ้าน
ฮะ ประโมงนี่ ห้าโมงสิบหก สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีจ้า เออเป็นยังไงบ้างฝึกวันแรกขอสัมภาษณ์หน่อย โอ้ย วันแรกกับ ห้าโมงสิบเก้านะ
ทำอะไรอ่ะ
ฉันถ่าย vlog
นี่ก็ถ่ายเหมือนกัน กลับหรือยังคะ
กำลังจะกลับจ้ะเราอยู่กับเจ้าแม่อันนี้เป็นทางศิลาด
ค่ะ ตอนนี้ก็ฝากช่องด้วยนะคะช่อง
อาฝาก
พญานกนะคะ ตอนนี้ก็ สองพันสามร้อย sub แล้วนะคะ
โอ้ยเก่งมากตอนนี้ก็ฝากช่องของ
อ่า
Nongmum ด้วยนะจ๊ะตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ช่อง Nongmum
sub จ้ะ
พญานกก็ สองพันสามร้อย sub แล้วนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม อุ้ย
ดำมาก ได้จะเป็นพวงมานั่งเดียวได้ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ
น้องเลเอ่อน้องน้องลิน น้องลิน มานั่งอยู่มานั่ง กลับบ้านแล้ว ถ้าเบอร์มืออื่นเด้อ จะเป็นยังไง
ไป ก็สิไปใส่แล้ว
แล้วต้องแล้วคุณยิ้มเพลงอยู่คุณยิ้มเพลงกับคุณยิ้มปุ่ม
เหลือเหลือเหลือคุณเพลง หกโมง
มีของเธอ
สิบเก้า
ของเธออะไร
เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน
มันจะทันไหมต้องทันนะวันนี้
ทันแต่เมื่อวานยังทันเลย
เอาไปอยู่บ่คือกวนน่ะ
เอาหัวหน่อยไป
เดี๋ยวกูกินน้ำมึงกัน
ไปหาน้ำนะก่อน
อันนี้วันนี้
หกโมงยี่สิบเอ็ด
ได้เสาพูด ได้ได้เริ่มเดือด
วันที่สอง นึกว่าจะไม่ทันนะจ๊ะ ถึงโรงเรียนราศีวันนี้ถึงเอ่อเจ็ดโมงสิบแปด คนลินเล็กน้อยสำหรับการฝึกวันที่สอง จะมาดูว่าฝึกอะไรบ้างติดตามเลย
ไปยืนเบิ่ง
บอกไปอย่าบอกสิแปดโมงห้าสิบห้า เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากค่ะ
ฝึกรดวันที่สอง
ค่ะได้สองก็ยังเกือบตายแล้ว
เหนื่อยไหมฝึกรดวันที่สอง
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
สะพานมึงพูด
ไป เหนื่อยไหมจ้าฝึกรดวันที่สอง
ไม่เหนื่อยค่ะ
เอาให้สัมภาษณ์
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ดาราก่อน
เออเอา
กัดมอมมอมกัด
อ่ะอีกครั้งหนึ่ง
ก็เอาใจช่วยน้องๆปีหนึ่งปีสองนะคะ เพราะว่าพี่ก็ปีสามแล้วนะคะ ก็รอผลระหว่างนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ปีสามก็ชิวๆนะคะ ปีนี้ไปกับ
เนี่ย ชิลมากเลยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
อะไร
หน้าใหญ่มากเลยนะ
ตอน ตอนนี้ก็เวลาเก้านาฬิกาห้าสิบสามเป็นไงบ้างกับฝึกหมอบเมื่อกี้
รู้สึกเปียก
เออหลีกทางก่อนจ้า
รู้สึกเปียก
อีกครั้ง
รู้สึกเปียกแล้วก็ได้รู้ได้การเรียนรู้วิธีหมอบดูสภาพ
ดูดูดูสภาพ เปียก
เปียกหมดเลย
เราเดาวันที่สอง
วันที่สอง
เออเขาไปก่อน
มาดิล่ะ
เฮ้ยนอนสู
สูเบิงสูเปียกหมดแล้ว
ฝนกระตกเด้อ วันที่สองเป็นยังไงกับการฝึกวันที่สอง
วันที่สองชิวๆเลยค่ะ
ชิวๆเลย
ได้หมอบตั้งแต่
ได้หมอบอีกเอา
เข้าแถวเลยตั้งแต่ก้าวแรกเข้ามา
เอาอีกคนหนึ่ง ดูจากสภาพก็รู้
เปียกหมดเนี่ยเปียกหมด
สวย มีสมองนี่แหละเอ้า
ก่อนที่หมอตั้งแต่หกโมงค่ะทุกคน
เอาเอาเอาตอบตอบตอบ
เมื่อตอบอยู่ สวยมีสมองนี่แหละคือตัวโดด
โอ้ย ถามคำถามเนี่ยดูจากสภาพก็รู้นะวันที่สองว่าฝนตก
การ การมาฝึกนะครับ
ดูค่ะ
เอาดูดู
ก็ได้หมอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เข้ามา
อันนี้เปียกเปียก
ตั้งแต่รถมา
น้องเอ็มดูน้องเอ็ม
แล้วก็เปียกก็อีซีเอ็มเลย
ฝนตก เออ เขาเรียกรวมแล้วนะ เขาให้ฝึกสวนสนาม
ไปไหน
ผู้ใดนั้นเอาเอา
มือมือบักทองมือมือบักทอง มือมือมือบักทอง หัวเอาลงมาอีก พอเอามือหักลงอีก อะไร มือ มือนี่แหละสิ
ตอนนี้เวลาเที่ยงสองนาทีแล้ว เรารับบทเวรเลี้ยง
เวียนเลี้ยงวันนี้เวียนเลี้ยง ดูอาหาร
รู้สึกไงบ้างรองหัวหน้ากองพัน
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
สัมภาษณ์ค่ะ
ก่อนก่อน
อาหารวันนี้เป็นเอ่อ ไข่กับแกงเขียวหวาน เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
ค่ะ
เหนื่อย
มันขามันยาวหรือว่าจั่งใดวะ
ตอนนี้ เวลาตามนี้นะ
โอ้ย
คุณวิธีมันยาวหรือเปล่า
ดูสีหน้าคนเพิ่งระดอจีสีขาว
จะรับแลบ่รับแล
นะครับแล้วต่อไปเราเรียนอะไรนะวิชา
ยุทธศาสตร์ชาติไทย
ยุทธศาสตร์ชาติ
ยุทธศาสตร์ชาติใส่
ชาติไทยชาติไทยเออ
เราก็ นอน ทางเรียนรู้
เป็นพานท้ายเข้าดอก วันที่สองเลิกหาโมงสิบสี่ แม่ กลับบ้านแล้วนะ สวัสดีจ้า จ้าวันที่สามตอนนี้หกโมงยี่สิบเอ็ดรถกำลังจะออกเดินทาง ไปดูว่าวันนี้จะฝึกอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพามาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะเราจะพามาดู
อ่า ตอนนี้วันที่สามถึงโรงเรียนเจ็ดโมงสิบห้าอีกห้านาทีเดี๋ยวเขาจะเรียกรวม
ไม่ใช่เขาเรียกเจ็ดโมงครึ่ง
รอดูว่าจะฝึกอะไรบ้างถ้ามันถ่ายได้เยอะนะ
เดียว ว่าแรก หัวจีบ แต่หัวหัวจีบ ต่อไปสุดท้าย หมดยัง อ่าหมดแล้ว โอเค จำไม่ได้
ตอนนี้ก็สิบโมงยี่สิบสามแล้วนะจ๊ะ
หัวจบ
สีแดงงามดิ
เตรียมประกอบประกอบปืนแล้วก็ถอดปืน
อ่า กดลง อ่าต่อไปเมื่อประกอบเสร็จทำการตรวจปืน
ตอนนี้ก็พักประจำชั่วโมง หลังจากที่เมื่อกี้เราเรียนอะไร รู้เรื่องไหม
อาวุธค่ะ
ถอดปืนแล้วก็ประกอบปืน
ทำไม่เป็นเลยค่ะ
อย่าหาทำนั่นแหละดีแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้เราก็จะเดินไปซื้อน้ำ เราดูว่าเขาจะให้ทำอะไรอีกหลังจากที่พักประจำชั่วโมงเสร็จ เราดูกันเลยนะเพื่อนๆ
ดีนะ สิบห้าครั้งต่อสองนาที ครับ
ตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดสามสิบห้านะจ๊ะ กำลังทำงานกลุ่มเพื่อไปเสนอ รู้สึกไงบ้างเมื่อกี้เขียนไปแล้ว
ดีดีมาก
รับบทคนเขียนดีมาก
คนพูด
รับบท เป็นคนดู แล้วเราจะไปนำเสนอบริเวณหน้าเวทีนะ ดู นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามจากโรงเรียนทุ่งสิมวิทยาคมครับ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดหกสิบมมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะ คือเขากำลังซ้อมพิธีไหว้ครูสำหรับวันพรุ่งนี้ เราจะให้ดูนะ จะแอบถ่ายนะจ๊ะ เวลาหนึ่งทุ่มหกนาทีจ้ะ กับถึงจากโรงเรียนราษี
นี่มันก็เลย
อร่อยไหม
อุ้ยแซ่บ
อร่อย อร่อยไหมพิมพ์ วันนี้เขาก็ทำอะไรนะ ซ้อมพิธีไหว้ครู แล้วก็หิวมากเลย สำหรับ อ่า วันที่สามนะจ๊ะ ก็จบลงแค่นี้ เดี๋ยวคอยดูว่าวันที่สี่เขาจะทำอะไรบ้าง วันนี้ก็มีซ้อมพิธีไหว้ครู ช่วงบ่าย แค่นี้แหละ รอติดตามวันที่สี่